องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ภายใต้แคมเปญโคราชเที่ยวได้ทุกเดือน กับรายการโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนพาเลาะ อี พี นี้เราจะนำทุกท่านไปที่ อำเภอครบุรีไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาชมความสวยงามของโบราณสถานที่สำคัญของชาติ นั่นก็คือ ถ้ำวัวแดง หนึ่งในโบราณสถานที่สำคัญของชาติ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเฉลียง ตำบลเฉลียง อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา โดยลักษณะถ้ำเป็นเพิงผาหินทรายแดงตื้นๆ ภายในถ้ำมีภาพสลักนูนต่ำศิลปะขอม สร้างขึ้นตามความเชื่อของศาสนาฮินดู หรือศาสนาพราหมณ์ โดยเป็นรูปพระอิศวรทรงตรีศูล อุ้มนางปารพตีหรือนางอุมา ประทับบนหลังโคอุสุภราช หรือโคนนทิ มีเทพบริวารสององค์ ถือทวยพัดโบก ซึ่งจำหลักแบบลายหางนกยูง ฤาษียืนประนมมือสามตน ประกอบท้ายขบวน เบื้องหน้าโคอุสุภราช สลักเป็นฤาษีนั่งหนึ่งตน และเทวดาหนึ่งองค์ ถวายความเคารพ เป็นที่น่าเสียดายว่าภาพสลักได้ถูกกระเทาะและโจรกรรมไปบางส่วน ทำให้ปัจจุบันต้องมีการสร้างลูกกรงเหล็กล้อมภาพสลักเอาไว้เพื่อความปลอดภัย นอกจากความสวยงามและเรื่องราวที่น่าสนใจของภาพสลักโบราณแล้ว ด้านบนเขาถ้ำวัวแดงยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม ซึ่งจะสามารถมองเห็นวิวท้องนาเขียวขจีของตำบลเฉลียง และภูมิประเทศด้านทิศใต้ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ ก่อนกลับอย่าลืมแวะสักการะรอยพระพุทธบาท และชื่นชมความสวยงามของหินก้อนใหญ่ที่มีรูอยู่บนหินจำนวนมาก ด้านในก้อนหินเป็นโพรงใหญ่ มีน้ำขังตลอดทั้งปี ถือเป็นศิลปะที่ถูกสร้างสรรค์จากธรรมชาติที่แปลกตาเป็นอย่างมาก ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าน้ำในก้อนหินนั้นเป็นน้ำทิพย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และจะถูกนำไปใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนา และพิธีกรรมที่เป็นสิริมงคลด้วย คลิปหน้าอยากให้เราไปเลาะที่ไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนไว้ด้วยนะคะ เราจะพาท่านไปชมความสวยงามของสถานที่ และชิมอาหารอร่อยๆ ของทั้ง สามสิบสอง อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาเลยทีเดียวค่ะ